โอ้ สโคปใหม่ ลอง ไปเปลี่ยนสโคปมาก็ เมื่อกี้ ใช้ไม่ชินอะ รู้สึกไม่แม่น ใครมันออกวะ โอ้ เนี่ย สโคปนี่แหละ โอ้ ดอยหลัง แม่งเอ้ย เฮ้ย แหลก แหลก ตัวจากไหนอีก ข้างๆ อีก มองเห็นไหมเมื่อกี้ โอ้ ปาระเบิดไป เฮ้ย รู้สึกว่า ไหนไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย โดนไอ้มิสไซล์ ไหนวะ โอ้ นั่นไง หมดยัง โอ้โห ตายเป็นขโยง เสียเอ้ย รู้มึงอยู่ตรงนั้นน่ะ แหม่ โอเค แม่นเหลือเกิน ปืนเนี้ย เฮ้ย ปืนกล ปืนกล กลแบบติดตั้งแรงชิบหาย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฉี่ยวหัว เฮ้ย เกือบตาย ไอ้กลหนักนี่แรงชิบเป๋งเลย เหี้ย เฮ้ย โดนมาเล่นแล้ว แม่งกระสุนหมด ไหนวะ โดนนัดเดียวตายเลยนะเนี่ย เอาไปแดก อุ้ย ใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยโดนช็อตโดนช็อตช็อตช็อต ไหนวะ คนช็อตหายไปไหนวะ มันเอาปืนลูดแล้ว สู้ปืนลูดไม่ได้แล้วดูไปแล้ว มันจะยิงเราอะดิ เออเวนเอ้ยกว่าจะระเบิด <laughs> ปืนลูกซองยิงระยะไกลนะ เดี๋ยวไปตายก่อน ไปเปลี่ยนปืน เรียบร้อย ไม่ไหวว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอีกแล้ว <laughs> แพ้ เอาจริง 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 โหเก็บสอง โหดเกิน เก็บกี่คนมา เพื่อนมันไม่ช่วยเนี่ย 11ใช้ได้อยู่